ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
อ้าวลัคนาราศีตุลมาแล้วนะครับลัคนาราศีตุลคุณมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนนะและมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนความรัก และดาวเจ้าเรือนการเงินฉะนั้นชาวลัคนาราศีตุลเมื่อไหร่ที่ความรักมีปัญหาการเงินแม่งก็มักจะมีปัญหาด้วยแต่สิ่งที่ดีของชาวลัคนาราศีตุลอยู่ณตอนนี้คือดาวเสาร์อยู่ภพพันธุแล้วได้เกษตราธิบดีและเป็นปัญจมหาบุรุษโยคนะครับส่งผลดีในแง่ของความมั่นคงในเรื่องของการงานการเงินแม้ว่าเศรษฐกิจไม่ดีแต่คุณก็ยังไปของคุณได้เรื่อยๆไม่ตกตกก็ตกไม่เยอะพอจะตกก็มีผู้ใหญ่มาอุ้มชูนี่คือชาวลัคนาราศีตุลและช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี 2564 ตรงนี้นั้น การเงินการทองของชาวลัคนาราศีตุล และการงานยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสิ่งแวดล้อมในเรื่องของงานอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงออกไปเพราะว่าดาวเสาร์และดาวพฤหัส ต่างก็เล็งไปยังเรือนพันธุ ซึ่งเป็นเรือนการงานของชาวลัคนาราศีตุล อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีตุลนั้นถือว่าช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี ชาวตุลนะครับที่ทำงานที่ต้องสัมพันธ์กับการเจอคนเยอะๆหรือเอื้อให้มีชื่อเสียง คุณมีโอกาสจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักจากงานของคุณไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเป็นชื่อเสียงที่ดีนะ ไม่ใช่ไปกระตุกสร้อยเขาหรือไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วบอกชื่อเสียงไม่ใช่นะฉะนั้นชาวลัคนาราศีตุล ถือว่าไตรมาสสุดท้ายจะมีชื่อเสียงจากงานที่ทำ คุณก็ไปดูแล้วกันนะว่าคุณทำงานอะไรอยู่ คุณเป็นยูทูบเบอร์หรือเปล่า คุณเป็นดาราเป็นนักร้องหรือว่าคุณกำลังจะผลิตสินค้าหรือ product ใดๆมาออกจำหน่ายก็มีโอกาสที่จะมีความสำเร็จและมีชื่อเสียงแต่สิ่งที่ชาวลัคนาราศีตุลยังจะต้องระวังในช่วงปลายปีหรือไตรมาสสุดท้ายของปีนั้นนะครับเรื่องของความรักชาวตุลใครที่มีรักซ้อนอยู่คือคบมากกว่า1คนหรือมีคู่มากกว่า1คนจะยังปวดหัวจุกจิกนะแทบจะเอาตีนไก่หน้าผากกันเลยทีเดียวเชียวแหละนะฮะในช่วงปลายปีเนี่ยนะ ดูให้ดีนิดนึงนะครับส่วนคนที่ยังโสดนะ ถ้าหน้าตาไม่มีปัญหาเกินไปนะก็มีโอกาสเจออยู่เหมือนกันแหละนะ ช่วงปลายปีอ่ะแต่เจอแบบปุบปับปุบปับอ่ะไม่ได้คาดคิดเลยนะครับฉะนั้นชาวลัคนาราศีตุลนะฮะก็ขอให้เข้าใจตรงนี้ว่าถ้าคุณยังโสดอยู่ มีโอกาสจะไปเจอกับความรักโดยที่ไม่ได้คาดคิดมีโอกาสจะไปเจอกันจากโซเชียลมีเดีย โซเชียลเน็ตเวิร์ก เพราะอะไรเพราะว่าดาวมฤตยูยังคงเล็งลัคนาของคุณอยู่อย่างชัดเจนแล้วเดี๋ยวดาวเกตจะไปโยกกับมฤตยูด้วย มีโอกาสมากๆแต่ถ้าหน้าตาไม่มีปัญหาเกินไปเนี่ยยังไงก็จะต้องได้เจอใครสักคนหนึ่งนั่นแหละนะแต่ส่วนที่คบซ้อนอยู่เนี่ยปลายปีนี่ก็ยัง วุ่นวายเหมือนเดิม เตรียมได้เลย เตรียมได้เลยนะชาวลัคนาราศีตุล แต่ความโชคดีคือยังมีเงินทองใช้ตลอด
ฟังดวงกับดวงD podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี